หายากอันดับ 2 FC ส่งมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะฮะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญ โบราณ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ กล่องนี้ FC ฮะส่งมาจากเมืองหลวงเขตบางขุนเทียนจอมทองกรุงเทพมหานครโอ้โหพูดจนจะจบละ ไม่ตรงเลย <laughs> กล่องไม่ตรงจอภาพเลยโอเคเนาะป.ปลาขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปทักทายกันไปเนาะ ใครที่ต้องการหาเหรียญขาย FC ฮะเห็นไหมครับป.ปลาวางเบอร์โทรไว้ให้ละวางไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย2เบอร์นั่นแหละ FC ฮะโทรมาปรึกษามาพูดคุยกับแอดมินฮะวิธีการส่งเหรียญขายทำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวแอดมินเขาจะแนะนำท่านเองนะฮะหรือใครที่เข้าไลน์เป็นเล่นไลน์เก่ง FC ฮะก็สามารถนำเบอร์โทรทั้ง2เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ใต้คลิปวิดีโอ FC ฮะเบอร์โทรนั้นสามารถไปปรับเปลี่ยนแปลงเป็น ID Line ได้เลยนะโอเคเนาะสำหรับใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งก็ นำเบอร์โทร2เบอร์นี้ FC ฮะนะ นำเบอร์โทร2เบอร์นี้ไปให้ลูกหลานนะบอกว่าเพิ่มเบอร์โทรนี้เป็น ID Line ให้หน่อยอะไรบอกลูกบอกหลานหรือไม่ก็ญาติพี่น้องข้างบ้านอะไรประมาณนั้นเนาะเราแนะนำ FC ฮะแนะนำนะฮะต้องการขายเหรียญให้ช่องของป.ปลาแนะนำให้เพิ่ม ID Line ก่อนนะให้เพิ่ม ID Line ก่อน จุดอื่นไม่สำคัญเท่า FC ฮะแม้กระทั่งทำใบประกันนะทำใบประกันซื้อขาย ใบเสียภาษีอะไร FC ฮะไม่สำคัญสำหรับช่องของป.ปลาไม่มีความสำคัญสำหรับช่องของเราเลยเนาะเพราะว่า เราไม่ต้องการมาหลอกไม่ต้องการมาลวง FC ฮะไม่ต้องทำใบประกันป.ปลาต้องการเหรียญจากท่าน นะฮะป.ปลาหาเหรียญขาย ป.ปลาต้องการเหรียญจากท่านซื้อเหรียญจากท่านฉะนั้นความรวดเร็วก็คือได้เหรียญจากท่านมาเป็นเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อใช่ไหมฮะ หากเหรียญของท่านตรงตามช่องป.ปลาประกาศรับซื้อไป นะป.ปลาก็อยากได้เหรียญเข้ามารวดเร็วนะไม่มีหลอกลวงไม่มีล่อลวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นฉะนั้นการขายเหรียญในช่องของป.ปลานั้นมีความสำคัญคือท่านต้องแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้หรืออย่างไรก็ ที่ป.ปลาบอกไปแล้วใครเข้าไลน์ไม่เป็นและไลน์ไม่เก่งก็สามารถโทรหาแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะได้แนะนำเนาะ แอดมินเขาจะแนะนำท่านเองนะฮะโทรมาก่อนนะโทรมาก่อนโทรมาปุ๊บเดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำว่าอ๋อคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เรามีแอดมินคอยแนะนำนะสำหรับนักสะสมที่ต้องการขายเหรียญและ FC ฮะ เรารับซื้อเหรียญที่เป็นหลักๆนะนึกออกไหมฮะเป็นหลักๆในรายการที่เราประกาศรับซื้อไปบางครั้งก็ต้องเตรียมความผิดหวังไว้ด้วยหากเราไม่ได้ศึกษาจริงๆจังๆไม่ได้ดูคลิปวิดีโอตั้งแต่3 ปีปาทำรายการใช่ไหมฮะ ก็อย่าคิดว่าเรามีเหรียญแบบไหนแล้วก็ขายได้หมดเราต้องเข้ามาศึกษาก่อนนะฮะ เนาะเราจะซื้อขายเหรียญตามอำเภอใจไม่ได้เพราะปารับมาก็ต้องเปลี่ยนที่ปาขายออกได้ด้วย นะโอเคนะฮะใครที่จะส่งเหรียญมาก็อย่าลืม แนบ หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านใส่มาในกล่องแบบนี้ด้วยปะปนมากับเหรียญนะแอดมินเขาเช็คเสร็จแล้วปาทำคลิปวิดีโอแอดมินเช็คเสร็จเดี๋ยวเขาจะโทรไลน์หาท่านนึกออกไหมฮะที่เราให้เพิ่ม ID ไลน์เนี่ยมีหลายความสำคัญเลยที่ท่านจะ ได้เงินจากช่องของปานะเดี๋ยวแอดมินเขาเช็คเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาจะโทรไลน์ไปหาท่าน บอกว่าจะส่งเงินไปให้ค่าเหรียญแล้วนะอะไรประมาณนั้นเราต้องติดต่อกัน FC นะฮะไม่ใช่ว่าทำใบประกัน เราให้ยังไงอะเนาะปาก็ไม่อยากยุ่งสักเท่าไหร่หรอก FC ตรงนั้นนะแต่เราก็เดือดร้อนนิดหน่อย นิดหน่อยไปนิดหน่อยมากลายเป็นเดือดร้อนมากเลย <laughs> โอเคนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก เป็นนิกเกิลที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10โอเคเนาะอ่ะก็ เป็นเหรียญ20 บาทสมัยรัชกาลที่10นักสะสมท่านนี้ส่งติดมา FC ฮะโอเคก็คงคุยกับแอดมินแล้วแหละนะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10ซึ่งเป็นเหรียญที่จริงแล้วก็ยังไม่ได้รับความนิยมเต็มพิกัดสักเท่าใดเดี๋ยวป้าปาไปทำเป็นคลิปวิดีโอใหม่ดีกว่าเนาะ นี่คือเหรียญ20 บาทนิกเกิลที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10 FC ฮะนะเป็นหนึ่งในกี่วาระนะมีอยู่ประมาณ18วาระหรือเท่าไหร่เอ่ย FC ฮะ อ๋อนี่ได้มา2วาระหรือเปล่าหรือว่าปาหงายดูก่อนน่าจะประมาณอุ้ยหลายวาระ FC อุ้ยโทษทีโทษทีนะ โทษที FC ฮะนะหลายวาระเลยเนี่ย เนาะป้าคิดว่าเป็นวาระเดียวกันอันนี้เป็นเหรียญ20 บาทนิกเกิล ที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10หน้าเหรียญ20 บาท FC ฮะป้าบอกเลยนะว่า อนาคตหรือว่านับจากวันนี้เป็นต้นไป ช่วยกันเก็บสะสมเลย FC ฮะนะอย่างน้อยๆก็เป็นเหรียญที่ระลึกเหมือนเหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่9นั่นแหละนะใครเก็บสะสมครบชุดก่อนก็ถือว่า สุดยอดแล้ว FC นะก็เก็บสะสมกันคนทีละคนละทีละเหรียญ2เหรียญ1วาระ2วาระอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่ที่เราจะหาได้แล้ว FC เนาะอย่างวันนี้มีนักสะสมก็ส่งมาโอ้โหปาไม่มั่นใจว่ามากันแบบ ครบชุดเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนี่ยแค่ปอปาเห็นปอปาก็บอกตัวเองแล้วเมื่อก่อน นักสะสมก็ขอติดมาทีละวาระ2วาระเนี่ยเราก็ไม่อยากได้ตอนนั้นบอกว่า เขาแลกเท่าหน้าเหรียญกันมาเองนะ เรารับซื้อมาแล้วก็ขายออกไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะยังไม่มีราคาซื้อขายใช่ไหมแต่พอนักสะสมมาบ่อยๆเราก็ใจอ่อนก็ รับมาแล้วก็งั้นก็มานำเสนอต่อไปเลยFC ฮะน่าเก็บสะสมเหรียญ20 บาทนิกเกิลที่ลึก ในยุคสมัยรัชกาลที่10ของเราครบชุด FC ฮะ น่าเก็บสะสม ปะปาบอกแค่นี้เลยนะสำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมเหรียญกษาปณ์บ้านเรานะโอเคเนาะอ่ะวางไว้ก่อนหลังจากนั้นมาดูต่อ มีเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยมาดูต่อตรงนี้ ชื้อเทออกมา อ่ะจบจากเหรียญสมัยรัชกาลที่10ไปแล้วเรามาดูตรงนี้จะเป็นเหรียญ ตรงนี้เป็นเหรียญขัดเงานะ ตรงนี้เป็นเหรียญขัดเงา FC ฮะ สวยงามมากๆสวยงามมากๆอ่ะเป็นวาระเดียวกันใช่ไหมได้มา2เหรียญ FC ฮะ150 ปี แห่งวันพระราชสมภพ ทางด้านหน้าและด้านหลัง FC ฮะ ออกแบบมางดงามอย่างยิ่งเหรียญกษาปณ์ไทยเรา อ่ะ FC ฮะนี่คือเหรียญ20 บาทนิกเกิลชนิดขัดเงา ก็ประมาณนี้มีหลายวาระ FC ฮะปอปาบอกเลยนะฮะ เหรียญ20 บาทที่ระลึกเนี่ย ขนาดปอปายังไม่ได้เคยเข้าไปดูข้อมูลแบบชัดเจนเลยนะปอปาไม่ค่อยมีเวลาไงก็โหไม่ใช่ในน้อยวาระเลย ราวประมาณปอปาว่าไม่น่าจะขาดระดับ ร่วมๆ50 วาระ20 บาทที่ลึกเนี่ย โอ้โห FC ระดับ50 วาระเป็นขัดเงาด้วยนะใครเก็บครบชุดได้นี่ปาบอกว่าก็ถือว่าท่านผู้นั้นเป็นเลิศเลยนะเป็นเลิศและเป็นผู้ประสบผลสำเร็จแบบ สุดยอดของความเยือกเย็นเลยเพราะว่าปกติเหรียญปกติธรรมดานิกเกิลธรรมดา72 วาระ FC ก็ยัง อันนั้นแบบเป็นนิกเกิลธรรมดาใช่ไหมแต่นี่เป็นขัดเงาไงปาในใจปาคิดว่าขัดเงานี้น่าจะหาครบชุดได้ยากกว่าเนาะอ่ะ FC ฮะใครที่มีก็ติดต่อส่งขายกับแอดมินช่องของปาได้นะฮะติดต่อมากับแอดมินนะ FC นะฮะ ติดต่อมากับแอดมิน FC ฮะปาดูผิดคนละวาระมีมา2วาระเห็นไหมนึกว่าวาระเดียวกัน <laughs> มี2วาระโอเคฮะ FC แก่แล้วมั้งตามัวไปหมดบางทีกัน FC ฮะทำอะไรนานๆเนี่ยไม่ใช่ไม่สับเพ่าไม่บกพร่องนะเนี่ยมองครั้งแรกเป็นวาระเดียวกัน FC ที่จริงไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็น150 ปีแห่งวันพระราชสมภพอีกวาระหนึ่งไม่ใช่ FC ฮะครบ100 ปีการนำธนบัตรออกใช้เป็นครั้งแรก <laughs> ได้มา2วาระโอเคเนาะหลายคนบอกปาไม่ทำรายการเหรียญที่ระลึกแบบราคาเป็น หลายๆร้อยหน้าเหรียญบ้าง FC ปายังไม่มีเวลาจริงแต่ว่านักสะสมท่านใดที่ดูอยู่ก็ถ้าหากมีไม่ว่าจะเป็น20 บาทที่ลึกแบบนิกเกิลธรรมดาหรือว่านิกเกิลขัดเงาหรือว่าเป็น50 บาทเป็น100 บาทเป็น150 บาทเป็น300 บาทอะไร FC ก็นะ ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาคุยกับแอดมินทางด้านราคาเอาโอเคเนาะได้มา2วาระตรงนี้ฟังไว้ก็ปายังไม่ประกาศแบบเป็นทางการก็ไม่เป็นไร FC ฮะสำหรับเหรียญ20 บาทที่ลึกขัดเงาเนี่ยนะใครมีวาระไหนก็ติดต่อส่งมาเลยนะทางด้านราคาเนี่ยเราไปค้นไปหาให้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะก็ลองติดต่อแอดมินมาพูดคุยทางด้านราคาตกลงกันได้ก็ส่งขายช่องของปาสำหรับ20 บาทที่ลึกนิกเกิลขัดเงาหลังจากนั้นเราจะได้เหรียญ100 บาทมา3วาระใช่ไหมเอ่ย3วาระ FC ฮะ โทษ ใช่3วาระเนาะก็นี่เป็นเหรียญ ที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญ100 บาท น่าเก็บสะสมมาก FC ฮะ100 บาทที่ลึก เหรียญกระสาบไทยเราตอนนี้ก็โอ้โหเป็นที่แบบ ยังไง FC ฮะมีชื่อเสียงในวงการนักสะสมมากเลยยิ่งทุกวันนี้เป็นเหรียญที่ลึกที่นักสะสมเขาก็โอ้โหถือโอกาสตามหากันว่าจะเป็น1 บาท2 บาท5 บาท20 บาท10 บาทอุ้ย FC ฮะอันนี้นักสะสมกำลังตื่นตัวกับการเก็บสะสมเหรียญประปาอีกช่องหนึ่งที่พยายามจะเชิญชวนชาวไทยเรานะมาสะสมเหรียญกระสาบจะได้ร่วมกันสนุก FC ฮะร่วมกันสนุกนะ ซื้อแพงบ้างขายแพงบ้างซื้อถูกบ้างขายถูกบ้าง FC ก็มาคอยติดตามเอานะฮะ โอเคเนาะมาดูปิดท้ายรายการกันดีกว่า ปิดท้ายรายการด้วยเหรียญ5 บาท FC ฮะเป็นปีพ.ศ. 2000 ป้าปาถอดนี้เลยนะ <laughs> เป็นปีพ.ศ. 2546 นี่คือเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2546 เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากลำดับที่ 2 โอเคเนาะใครที่มี FC ก็สามารถติดต่อมาราคาเริ่มต้นรับซื้อปะปาว่าปัจจุบันวันนี้การตลาดน่าจะเริ่มกันที่เหรียญละ200เหมือนช่องของปะปานะฮะผ่านการใช้งานจัดๆใช่ไหมก็เหรียญละ200ไม่ผ่านการใช้งาน FC ก็ประมาณต้องไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจริงๆนะ ปะปาก็ยังยืนยัน นอนยันนั่งยันฮะก็ยังเหรียญละ500 บาท แต่ว่าต้องสวยจัดๆนะเพราะราคา500 บาทเนี่ยเป็นราคาถือว่าสูงฉะนั้นถ้าเหรียญไม่สวยจัดนี่โอกาสถึงมียากมาก นะต้องเป็นเหรียญผิวเดิมๆนิกเกิลอมทองเลยนะไม่ผ่านการใช้งานระดับนิกเกิลอมทองนั่นแหละนะปะปารู้ว่าปะปารับซื้อถือว่าสูงนะ ถึงเหรียญละ500 บาทนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาฉะนั้นเหรียญที่ราคาสูงจัด ก็ต้อง FC ฮะก็ต้องมีสภาพที่ค่อนข้างจะ ไม่ต้องติกันเลยดีกว่านะเพราะราคารับซื้อตอนนี้ไม่เกิน200 300 350นะ ประมาณนี้แหละปะปายังให้ระดับผ่านการใช้งานบางเหรียญที่สวยๆถึง400นะฉะนั้น ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะถึงจะได้500โอเคไหมนะเข้าใจปะปาด้วยนะฮะนะจะไปขัดไปล้างไปทำอะไรมาก็ เขาก็ไม่เหมือนผิวเดิมๆนะโอเคนะฮะฉะนั้นก็อันนี้ปะปาฝากถึงนักสะสมทางบ้านนะและหลายคนหลายท่านที่ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินบางคนบางท่านก็บอกไม่ผ่านการใช้งานเลยเพราะ FC เป็นเรื่องธรรมดาปะปาประกาศรับซื้อไปสูงสุดถึง500ใช่ไหมหลักๆเขาก็ต้องบอกเหรียญเขาไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ FC ก็จะประเมินราคาคร่าวๆแล้วก็ต้องมาผ่านสายตาปะปาด้วย ถ้าหากเหรียญนั้นถึงสภาพถึงจริงๆปะปาก็จ่ายอยู่แล้วเหรียญละ500นะฮะแต่ต้องให้ถึงจริงๆนะฮะถึงจริงๆโอเคเนาะคลิปนี้เราเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็ถือว่า ได้กันมาหลายเหรียญพอสมควร นี่เหรียญสำคัญก็เป็นนิกเกิลขัดเงาหน้าเหรียญ100 บาทที่ระลึก3วาระนะแล้วก็มีหลายวาระเลยสำหรับเหรียญ20 บาทที่นิกเกิลสมัยรัชกาลที่10โอเคเนาะ ทุกเหรียญที่วางอยู่นี้ FC5 ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมทั้งหมดเลยเนาะสำคัญก็หายากอันดับที่2ถึงแม้ว่าราคาจะไม่แรงไม่สูงขั้นเทพก็ตามนะฮะอนาคต ประปาเชื่อเลยว่า เดี๋ยวจะต้องมีการตามหากันโอเคเนาะนี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ฮะก่อนจากกันไปนะสักนิดหนึ่ง สำหรับนักสะสมที่เข้ามาเจอช่องของปาปาใหม่ๆคิดว่าดูคลิปช่องของปาปาดูแล้วมีประโยชน์โปรดกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ซื้อจริงขายจริงไม่ต้องทำใบประกัน ไม่ต้องทำอะไรที่จะเสียเงินท่านเป็นคนขายเหรียญในช่องของปาปาคิดแค่นี้ก็พอนะฮะท่านจะขายเหรียญในช่องของปาปา อะไรที่ท่านต้องเสียเงินฮะที่ท่านไปได้ข่าวไปได้ข้อมูลมาจากไหนไม่รู้ละนะที่ว่าต้องให้ท่านต้องมาเสียเงินทำใบประกันทำใบภาษีอะไร FC ไม่ต้องทำ ไม่ใช่รายการที่ช่องปาปานั้นสร้างขึ้นมาในกรณีนั้นปาปาไม่สร้างฮะปาปาจะสร้างจะสรรหาแต่สิ่งดีๆให้ท่านไม่ต้องเสียอะไรมากไม่ต้องเสียอะไรเลยดีกว่า นะ เสียแค่เหรียญส่งมาแต่ท่านก็ได้เงินจากช่องของปาปาแต่ว่าถ้าเสียท่านมันต้องทำใบประกันโอ้ยพูดลิ้นรัว <laughs> ไม่ต้องทำใบประกันทำไมต้องทำใบประกัน FC ช่องของปาปาไม่ทำนะทำไมต้องอะไรแบบมาเสีย อะไรแบบมี FC เขามาทาง Facebook เอ่ยช่องปาปาช่วงก่อนๆนะทุกวันนี้ก็ยังบอกว่าต้องเสียภาษีไหมอะไรอย่างนั้นงี้โอ้ FC เนาะท่านส่งเหรียญขายให้ช่องของปาปานะ ท่านส่งแต่เหรียญมา add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้จุดสำคัญนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ถ่ายรูปหน้าหลังไปคุยกับแอดมินเหรียญนี้ขายได้ไหมอะไรยังไง FC ให้ประมาณนั้นหลักๆก็ถามแอดมินบ้างนะ ให้ถามแอดมินบ้างแอดมินครับแอดมินคะ เหรียญที่ส่งมาเนี่ยพอจะขายได้ไหมให้ถามไปอย่างนั้นบ้าง ไม่ใช่ส่งมาปั๊บ ที่โน่นที่นี่ให้เหรียญละแสนสองแสนแอดมินไปไม่เป็นเลย นะฉะนั้น FC ฮะ ป.ปาไม่ได้ประกาศรับซื้อไปใช่ไหม ถ้าไปทิศทางที่ดีเนี่ยส่งเหรียญมา FC ควรจะถามแอดมินนิดหนึ่งแอดมิน เหรียญหนูขายได้ไหมคะแอดมินเหรียญลุงขายได้ไหมครับอะไรประมาณนั้นสักนิดนึงหากเรายังไม่ได้ศึกษาจริงๆนะเดี๋ยวแอดมินเขาใช้ข้อมูลความเป็นจริงช่องป.ปลาและแอดมินรับซื้อเหรียญจริงๆใช่ไหมฮะอยู่ๆถ้าท่านส่ง5 บาทปี46มาเนี่ยท่านถามว่าแอดมินขายได้ไหมครับอยู่ๆแอดมินเขาไม่ตอบหรอกว่าขายไม่ได้ค่ะ นะถ้างั้นป.ปลาจะไปหาเหรียญเด็ดๆตรงไหนมาขายต่อใช่ไหมฮะ เป็นไปไม่ได้ท่านไม่เชื่อลองถามแอดมินดูก่อนเลยตามมารยาทถามแอดมินนิดนึงนะแอดมินเหรียญหนูขายได้ไหมคะถ้าเป็นเหรียญที่ขายได้ FC แอดมินเขารับซื้อนะแต่ไม่ใช่หยิบเหรียญกาญจนาภิเษกที่ราคา10 บาทมาบอกที่โน่นให้เหรียญละแสนแอดมินไปไม่เป็นเลย FC นะฮะนะแอดมินเราไปไม่เป็นเลยฉะนั้นอยากขายเหรียญในช่องของป.ปลาศึกษาป.ปลาทำคลิปวิดีโอมาปีที่3แล้วก่อนจะมาเป็นเจ้าของช่อง YouTube เนี่ย ตอนก่อนจะมาซื้อขายเหรียญนั้นก็ทำก่อนหน้านั้นป.ปลาน่าจะร่วมๆประมาณสัก3 ปีกว่าแล้วแหละนะตั้งแต่ผ่านกฎ YouTube มานะ คลิปวิดีโอยังไม่เคยแบบ ไม่ได้ออกจาก playlist เลยนะอยู่ใน playlist อยู่อย่างนั้นแหละ FC ก็ประมาณไม่เกือบ 2,000 รายการเกือบ 2,000 วิดีโอแล้วหรือเปล่าตั้งแต่ป.ปลาทำไว้ไปเลือกดูเอานะกดติดตามช่องของป.ปลาแล้วก็ไปเลือกดูเอาแต่ดูเสร็จแล้วก็ต้อง มีการมาถามแอดมินด้วยนะ FC เพราะคลิปวิดีโอตั้งแต่3 ปีที่แล้ว2 ปีกว่าที่แล้วบางครั้งก็ อายุของคลิปวิดีโอกับราคาซื้อขายเหรียญการนำเสนอด้วยอะไรด้วย FC ก็ต้องมาคุยแล้วฉะนั้นก็นะส่งเหรียญมาก็ถามแอดมินสักนิดนึงแอดมินเหรียญของปู่ขายได้ไหมอะไรที่ส่งภาพไปประมาณนั้นเนาะ บางทีเราไปดูที่อื่นมาตอบ แอดมินเขาก็ตอบยาก เอาที่โน่นทำไมให้เหรียญละแสนนะทำไมแอดมินซื้อถูกจังช่องป.ปลารับซื้อถูกจังโอ้ยแม่เจ้าเอ้ย <laughs> พูดภาษาบ้านป.ปลาเนาะ FC ฮะ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะบอกแล้ว พูดแล้วบ่นแล้ว เราก็จะวางคลิปวิดีโอละ <laughs> FC ฮะอยากหาเหรียญขายช่องของปาก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะโทรเข้ามาก่อนก็ได้มาคุยกับแอดมินนะฮะทางเราไม่ใจจืดใจดำหรอกเหรียญของท่านขายได้ก็บอกว่าขายได้ป.ปลาไม่มาทำคลิปเอายอดวิวแล้วไม่มาหลอกเอาเงินใครนึกออกไหมฮะเหรียญนั้นที่ส่งมานี่เราจ้องเราเขม็งเลยนะท่านส่งภาพมานี่เราอยากจะได้เหรียญจากท่านแต่ต้องเป็นเหรียญที่วงการเขายอมรับ นักสะสมเขายอมจ่ายเงินทั้งซื้อและขายเหมือนป.ปลาอะไรประมาณนั้นเหรียญที่ได้มาจะต้องเป็นเหรียญที่เรานำเสนอแล้วแบ่งปันออกได้ด้วย FC ประมาณนี้เนาะเอาละ คลิปหน้าค่อยมาบ่นกันใหม่ <laughs> ขอบคุณเจ้าของเหรียญแล้วก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ